รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมชื่อหนึ่งครับ
ผมบิ๊กครับ
ผมชื่อโป้งนะครับ
คุณบิ๊กคุณโป้งรู้ไหมครับว่าวันนี้พวกเรามาทำอะไรกัน
รู้สิครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์กันครับ
ครับนั่นสิครับคุณโป้งพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์คืออะไรผมไม่เห็นเข้าใจอะไรเลย
อ่างั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณทั้งสองคนไปรู้จักนะครับว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์คืออะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ
พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือ อี ommerce หมายถึง การทำธุรกรรมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในทุกๆช่องทางที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ อินเทอร์เน็ต และระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์สามารถกระทำผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ โดยมีการโฆษณาในอินเทอร์เน็ต การซื้อขายสินค้าออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กร ซึ่งในปัจจุบันพบว่ามีธุรกิจที่ใช้พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ในองค์กร และทำให้นักธุรกิจทั้งหลายประสบความสำเร็จอย่างมากมาย เช่น เว็บไซต์ ลาซาด้า ขายดี หรืออาลีบาบา เป็นต้น โหผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์อ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับธุรกิจในปัจจุบันเป็นอย่างมาก เห็นทีผมต้องเปิดเว็บขายสินค้าบ้างแล้วครับคุณหนึ่ง
โอ้คุณบิ๊กครับใจเย็นก่อนครับก่อนที่เราคิดจะทำธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับคุณต้องศึกษาข้อมูลรายละเอียดต่างๆให้ดีก่อนนะครับและที่สำคัญคุณต้องทำแผนธุรกิจขึ้นมาเพื่อที่จะลดความเสี่ยงกับธุรกิจที่คุณทำนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับคือคือคุณต้องจดทะเบียนกับกรมพาณิชย์นะครับ
ครับผม หลังจากที่เราได้ทราบความหมายและความสำคัญของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไปแล้ว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนักธุรกิจที่ใช้พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ในองค์กร ส่วนจะเป็นใครนั้นเราไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของแบรนด์ซันบุ๊กนะครับผม คุณพรเพชรภควภากุลครับ เราไปพบกับท่านได้เลยนะครับ
ความเป็นมาของธุรกิจซันบุ๊คคืออะไรครับ
อ๋อ เกิดจากตอนเรียนจบปริญญาโทที่จุฬา ช่วงนั้นจบทางด้าน International Economic and Finance ก็ไปสมัครงานตลาดหุ้น ปรากฏว่าช่วงนั้นปีปีเป็นปีที่ Finance เจ๊งพอดี ห้าสิบหก บริษัท ไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีใครรับ ก็เลยต้องหันเหไปทำงานทางด้านพวกเสื้อผ้า พอพอเริ่มจากไปทำงานที่มันตรงกับ field แล้วปรากฏว่าช่วงนั้นหุ้นมันมันเจ๊งปีนั้น
ครับ
แล้วไปทำงานเป็นวิจัยของแบงก์กรุงเทพได้เดือนหนึ่งแล้วก็นั่งละพย้ายไปอยู่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยสองเดือนก็นั่งละแล้วมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราคงไม่เหมาะกับงานวิจัยแน่เลย ตอนเรียนหนังสือมันอ่านหนังสือมันก็แป๊บเดียวแล้วก็สอบแล้วก็จบแต่งานวิจัยเราก็คลุกคลีอยู่กับการหนังสือเยอะก็เลยคิดว่าถ้าอยู่ต่อเนี่ยอนาคตน่าจะรุ่งริ่ง
ครับผม ครับ
ก็เลยไปทำงานหันหันกลับมาร้อยแปดสิบองศาเลยไปทำงานบู๊ก็ไปอยู่ในเครือสหพัฒน์ทำงานหมุนทำงานใช้ความคิดรวบรวมพวกข้อมูลการขายแล้วจะต้องมีการประชุมกับผู้ใหญ่
ครับ
ส่วนช่วงบ่ายเราต้องออกไปบู๊ไปขายของทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบ
ครับ
พอเราทำไปได้สักประมาณสักสี่ห้าปีทำแล้วเรามีความรู้สึกว่าทำได้ไปปีสองปีแล้วความรู้สึกว่าเออครอบครัวเราเป็นคนจีนมาจากการค้าขายแล้วเราทำงานทางด้านนี้เราชอบดังนั้นจันทร์ถึงศุกร์เราก็เป็นลูกจ้างบริษัทเครือสหพัฒน์เสาร์อาทิตย์เราก็เริ่มไปเช่าพื้นที่ประตูน้ำขายของ
แล้วทำไมถึงเลือกใช้ชื่อชื่อร้านว่าซันบุ๊คด้วยครับ
อ๋อยี่ห้อซันบุ๊กนี้มันเป็นยี่ห้อสินค้าที่ขายดีของเมืองจีน local ของเขาแล้วเขาขายดีแล้วเราเป็นเจ้าแรกที่ไปเอามาพอเราเอามาปั๊บคนอื่นก็เอามาด้วยเราก็เริ่มคิดละแย่แล้วแย่แล้วถ้าเราเอามาเนี่ยแล้วคนอื่นเอามาเราต้องตายแน่ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ช่วงชิงได้ก็คือเราต้องเอายี่ห้อนี้ไปจดลิขสิทธิ์การค้านี่คือที่มาของการจดลิขสิทธิ์การค้าพอเราจดลิขสิทธิ์ที่กรมทรัพย์สินปัญญาปั๊บเรานึกต่อแล้วเราต้องมีเว็บไซต์แล้วเป็นยี่ห้อนี้เราก็จะจด ดับเบิลยู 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 ดอท ซันบุ๊ก ดอท คอม ปรากฏว่าจดไม่ได้ที่ญี่ปุ่นเขาจดไปแล้ว
ครับ
เราก็เหลือแค่ dot co dot th กับ dot in dot th กับ dot net เราคิดว่า dot net มันไม่สามารถสื่อสารอะไรได้เราก็เลยเอาเป็นระหว่าง dot in dot th กับ dot co dot th เราเลือก dot co dot th นี่คือที่มามาจากสินค้าเมืองจีน
แล้วก็ทำไมธุรกิจซันบุ๊กถึงมีการใช้ e e e-commerce นะครับ
อ๋อเราใช้ e-commerce เพราะว่าเราเอาเว็บไซต์อันเนี้ยเป็นตัวให้ลูกค้าของเรา dealer เราที่รู้จักต่างจังหวัดรู้ว่าเรามี WeChat มี ไลน์ ไอ ดี มี Facebook
แล้วก็การเริ่มต้นธุรกิจมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างครับแล้วแนวทางที่แล้วก็มีแนวแนวทางไหนที่ทำให้ผ่านจุดนั้นอุปสรรคอะไรเงี้ยมาได้ครับ
เราเริ่มต้นธุรกิจที่ไม่ได้มาจากพ่อแม่สร้างให้เราต้องสร้างเองปัญหาของเราหลักๆคือเรื่องการตลาดกับเรื่องการเงิน เราเลยต้องเริ่มจากเล็กไปใหญ่ ช่วงแรกของการทำธุรกิจก็คือต้องหาลูกค้าให้ได้ก่อน พอเรามีลูกค้าส่งลูกค้าเจ้าเล็กเจ้าใหญ่เจ้ากลางอยู่ในมือปั๊บ ธุรกิจเราจะเริ่มขยาย ปัญหาต่อไปคือเรื่องเงินทุนหมุนเวียนสองล้านบาทละเงินเงินทุนก็ต้องหยิบยืมจากคนใกล้ชิดก่อนที่ใกล้ชิดเรามากที่สุดก็คือพ่อแม่ไงกดได้แล้วไม่มีดอกเบี้ย
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเราเริ่มต้นธุรกิจเราไปกู้แบงค์นะดอกเบี้ยมันเดินทุกวัน แล้วการค้าเราก็ยังไม่นิ่ง
ครับ
นี่คือความเสี่ยง ข้อแรกของการเสี่ยงก็คือ ถ้าพ่อแม่ไม่ได้สร้างให้แล้วเราสร้างเองนั่นคือตลาด พอเรามีตลาดมีลูกค้าปั๊บเราจะขยายธุรกิจ ปัญหาต่อมาคือเงินทุน แต่เมื่อทุกอย่างมันเข้าที่มันก็จะไปของมันได้เองเป็นรอบของมันเองไปต่อได้คือตรงนี้
ครับ แล้วก็ใครเป็นผู้ออกแบบเว็บไซต์ e-commerce นะครับแล้วก็มันเป็นแบบไหนครับ
อ๋อมันเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปของตลาด ดอท คอม มันมีข้อดีกับข้อเสีย ข้อดีคือมันเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปเราไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแต่มีรูปแล้วก็โพสต์ขึ้นไปอัปโหลดขึ้นไปได้เลย แต่ข้อเสียของมันคือเรามีรูปภาพถ่ายรูปสินค้าเนี่ยแล้วเราต้องการความละเอียด แล้วเวลาลูกค้าเผื่อเขาจะขยายได้มากๆเนี่ยส่งหลายๆเมกเนี่ยทางเว็บไซต์ไม่ได้เขาจะกำหนดว่าห้ามเกินหนึ่งร้อย เค บี ซึ่งมันขยายใหญ่ไม่ได้มันไม่เห็นความชัดเห็นเสื้อลายดอกอันนั้นเห็นไหมคะ
ครับ
ถ้าลงเว็บไซต์จะไม่เห็นรายละเอียดเลยว่ามันเป็นจุดๆเป็น
แล้วก็ธุรกิจเนี้ย เอ่อจำหน่ายสินค้าประเภทไหนครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าเป็นของเป็นใครบ้างครับ
ของเราเป็นพวกเสื้อผ้าบุรุษ แล้วก็มีเสื้อผ้าสตรี แล้วก็ลูกค้าของเราเนี่ย คนไทยมันจะมีลูกค้ากลุ่มบนกลุ่มกลางกลุ่มล่าง A B C ของเราจะเป็น B ลบกับ C กลุ่มของเราถ้าเป็นระดับผู้บริหารเจ้าของกิจการ พวกแบบร้อยล้านพันล้านเขาจะไปเดินเซ็นทรัลสยามพารากอนก็จะไม่เดินโบเวประตูน้ำแต่ของเราจะเป็นพวกเด็กออฟฟิศที่เพิ่งจะทำงานใหม่ๆ
ครับ ครับ
หรือเด็กนักเรียน หรืออาจจะเป็นกลุ่มแรงงานในโรงงานในอุตสาหกรรม เป็นแบบนั้น
และคิดว่าแนวโน้มพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์อะครับในอนาคตจะเป็นยังไงครับ
การแข่งขันน่าจะสูงขึ้น มีการแข่งขันเพราะว่าตลาดมันมันมันเริ่มไปถึงกันได้หมดเลย มันน่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับคนที่จะทำการค้าต้องใช้พวกนี้เป็น แต่ทีนี้จะไปประยุกต์ทางด้านไหนว่ากันไป
ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ทางเราก็ขอแนวคิดจากคุณพรเพชร ภควาภาคภูมินะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดในการเริ่มต้นการทำธุรกิจนะครับ
แนวคิดของการเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยมันต้องออกมาจากข้างในเราเองว่าเราอยากทำส่วนตัว ประการที่หนึ่ง ประการที่สองเราต้องรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำส่วนตัวแล้วมันรุ่งไหมและทำงานบริษัทมันรุ่งไหม คนบางคนนะ เราเราต้องมองตัวเองให้ออก บางคนเหมาะที่จะทำงานบริษัทแล้วรุ่ง แต่ถ้าเราออกมาทำส่วนตัวแล้วเจ๊งก็มี แต่บางคนมีโอกาสที่จะทำส่วนตัวแล้วรุ่งก็ทำ แนวคิดของของโกที่ทำส่วนตัวเนี่ยก็เพราะว่าโกคิดว่า เราชอบค้าขาย เราพิสูจน์ตัวเราเองแล้วว่าเราไม่ชอบนักวิชาการ เราเป็นนักวิชาการไม่ได้ หลับตอนแรกที่ทำที่กรุงเทพก็นึกว่ากรุงเทพมันไม่ดี ลองไปกสิกร ศูนย์วิจัยกสิกรก็หลับ ถ้าเช่นนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทำงานอยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะ เราไม่ชอบงานงานหมูร้อยเปอร์เซ็นต์เราชอบงานบู พอบูร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่ชอบอีก ต้องรู้จักตัวเราเองก่อนว่าเราถนัดทางด้านไหน มองหาตัวเองให้เจอ พอเราเจอปุ๊บ เราก็ต้องกล้าที่จะก้าวออกไป
ครับทางเรานักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคณะเศรษฐศาสตร์ครับต้องขอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพรเพชรพวงภูมินะครับที่สละเวลาตรงนี้ให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ